สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกับทีเด็ดทุบโต๊ะ by Badzboy นะครับวันนี้ครับมีฟุตบอลลงเตะอีกหลายคู่เลยครับเราดูกันครับว่ามีใครลงเตะในวันนี้กันบ้างทางด้านพรีเมียร์ลีกนะครับยังมีลงเตะอยู่สองคู่ครับเวลาสองทุ่มคู่แรกครับเป็นด้านของนิวคาสเซิลเจอกับเวสต์แฮมนะครับตอนสี่ทุ่มครึ่งครับเป็นด้านสเปอร์ครับเจอกับแมนซิตี้ทางด้านบุนเดสลีกาเยอรมันก็มีสองคู่เช่นกันครับสองทุ่มครึ่งครับเป็นทางด้านไมนซ์ครับเจอกับด้านไลซิกนะครับและสี่ทุ่มครึ่งครับเป็นทางด้านของโคโลนเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับลาลีกาสเปนก็มีถึงสามคู่ด้วยกันครับตอนเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับเป็นด้านเซลตาบิโก้เจอแอตเลติโกมาดริดครับตีหนึ่งครับเจอด้านบาร์เซโลนาเจอกับเลเรียลโซเซดัดนะครับและตีสามสิบห้านาทีครับเป็นคู่สุดท้ายของลาลีกาครับเป็นด้านของเซบีย่าครับเจอด้านราโยบาเยกาโนนะครับทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสครับลงเตะกันถึงเจ็ดคู่ด้วยกันครับคู่แรกครับเริ่มตอนเวลาหกโมงเย็นนะครับอองเช่ครับเจอกันด้านโอลิมปิกลียงครับอีกห้าคู่นะครับอีกสี่คู่ครับลงเตะเวลาสองทุ่มครับแบดครับเจอกับแลนครับแกมงฟุตเจอกับทัวแลงส์เจอกับมงโปลิเย่น้องเจอกับเม็ดนะครับสี่ทุ่มครับเจออีกหนึ่งคู่ครับเป็นด้านล้องครับเจอแซงเอเตียนและตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับเป็นด้านของโอลิมปิกมาร์เซเจอด้านบอกโดนะครับผมขอเลือกมาหนึ่งคู่ในการวิเคราะห์ในวันนี้ครับและแน่นอนครับเป็นคู่ทางด้านสเปอร์ครับเจอด้านแมนซิตี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทั้งสองทีมเคยมีสถิติเจอกันย้อนหลังสิบนัดหลังสุดเป็นยังไงครับทั้งสองทีมนะครับมีสถิติเจอกันย้อนหลังสิบนัดหลังสุดครับเป็นทางด้านสเปอร์ชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ถึงหกนัดด้วยกันครับทางด้านแมนซิตี้ครับเมื่อเจอสเปอร์นี่สถิติดีกว่านะครับเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวครับ แต่เราเดี๋ยวเราดูกันต่อครับว่าตารางสถิติห้านัดหลังสุดครับของเจ้าถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นยังไงครับตารางสถิติห้านัดหลังสุดของสเปอร์ครับมีสถิติเป็นชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเลยครับสเปอร์นะครับเตรียมทีมมาดีมากเลยครับมีผลแค่ชนะกับเสมอเท่านั้นเองถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยครับและถ้าดูเฉพาะการเป็นเจ้าบ้านอย่างเดียวครับสถิติห้านัดหลังสุดก็จะเป็นชนะสี่และแพ้หนึ่งครับแต่เล่นในบ้านของสเปอร์ก็ทำผลงานได้ดีซะด้วยสิครับวันนี้โอ้โหไม่ว่าจะเป็นฟอร์มเตรียมตัวครับและการเล่นในบ้านถือว่าผลงานดีจริงๆครับ เดี๋ยวเรามารู้กันต่อกันทางด้านทีมเยือนแมนซิตี้ครับทางด้านแมนซิตี้ครับสถิติห้านัดหลังสุดครับเป็นชนะสามแพ้สองครับก็ถือว่าผลงานการเตรียมทีมครับของแมนซิตี้ห้านัดหลังสุดนี้ถือว่าทำผลนะคะได้แค่พอใช้นะครับรักษาทรงเฉยๆและถ้าดูเฉพาะการเล่นเป็นทีมเยือนอย่างเดียวครับสถิติห้านัดหลังสุดครับก็จะเป็นชนะสี่และแพ้หนึ่งครับกลายเป็นว่าครับแมนซิตี้ครับเล่นทีมเยือนถึงเรียกว่าเล่นได้ดีกว่านะครับทำทำสถิติได้ถึงสี่นัดด้วยกันแต่นัดล่าสุดของการเล่นทีมเยือนนะครับที่ไปเจอกับไบรตันนี่แพ้มานะครับที่ สามสอง นะครับเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนห้าปีที่นี้นะครับก็ต้องระวังนะครับว่าแมนซิตี้ประเดิมนัดแรกจะดีหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าทั้งสองทีมครับมีนักเตะคนไหนเข้ามาเสริมทีมและมีใครลงสนามในวันนี้กันบ้างครับผมขอเริ่มดูสภาพทีมของทางด้านเจ้าถิ่นก่อนนะครับด้านเจ้าถิ่นครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับภายใต้การคุมทีมผู้จัดการคนใหม่ครับนูโน่เอฟริลิโตซานโตนะครับอดีตเฮดโค้ชครับของวูฟแฮมตันวอลเลอร์ครับ และมีการเสริมทัพแล้วด้วยนะครับในการยืมตัวของปีแอร์ลุจิกอลลินีครับผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีนะครับของอตาลันตาครับและยังมีการเสริมทัพโดยทางด้านไบรอันกิลครับปีกดาวรุ่งทีมชาติสเปนของเซบีย่าครับโดยเสียค่าตัวถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโรครับบวกกับกับตัวเอาส่งเอริกลาเมล่าย้ายทางส่วนไปด้วยนะครับและล่าสุดครับทางด้านสเปอร์ได้คว้าตัวทางด้านคริสเตียนโรเมโรครับปราการหลังดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาครับชุดแชมป์โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและก็ดีกรีกองหลังยอดเยี่ยมของเซเรียอาอิตาลีครับประจำซีซั่นที่แล้วครับจากอตาลันตามาเรียบร้อยแล้วครับโดยแมตช์นี้ครับอาจจะขาดนะครับนักเตะเพียงแค่แฮร์รี่เคนครับดาวยิงเจ้าของรางวัลดาวซันโวนะครับและก็จอมแอสซิสต์เลยครับของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับยังไม่ฟิตสมบูรณ์แน่นอนครับโดยรูปเกมของสเปอร์ครับหน้ามาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูนะครับใช้ทางด้านอูโกโยริสครับตีตัวกองหลังครับจาเฟตทังกังกาดาวินสันซานเชสเอริกไดเออร์และก็เซกิโอเลกิลอนครับสองตัวกลางรับครับใช้ทางด้านปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กโจวานนี่โลเซนโซส่วนสามตัวกลางบุกครับใช้ทางด้านของลูคัสมูล่าเดเล่อัลลี่และสตีเฟนเบิร์กไว้ครับกองหน้าครับใช้ด้านซนฮอนมินไปยืนค้ำก่อนนะครับเราดูทางด้านทีมเยือนครับด้านทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับของเทรนเนอร์ชาวสเปนิชครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับก็เพิ่งทุบสถิติค่าตัวของนักฟุตบอลอังกฤษนะครับด้วยการคว้าตัวครับแจ็คกิลลิตครับสตาร์ทีมชาติอังกฤษนะครับกัปตันทีมของแอสตันวิลล่าครับด้วยค่าตัวหลักถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับพร้อมรับเสื้อหมายเลขสิบของซิตี้นะครับต่อจากเซคิโออาเกโลกุลครับดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรนะครับโดยแมตช์นี้ครับทางด้านแมนซิตี้ครับจะไม่มีทางด้านเควินเดอะบอยครับฟิลโฟเดนนะครับจากปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งสองคนเลยครับส่วนทางด้านลาฮิมเซอร์ลิงไควอลเกอร์จอห์นโซนเอเดนซอนโมราเอสและกาเบรียลเซซุสนี่ต้องรอเช็คความฟิตทุกคนเลยครับโดยรูปเกมของแมนซิตี้ครับหน้ามาระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูชนะแซคสตีเฟนนะครับตีตัวกองหลังครับชูอัลคันเซโลลูเบนนิอาสไอเมริกาล็อกป๊อกแล้วก็เบนยาแนนเมนดี้ครับสามตัวกองกลางครับชั้นด้านเฟอร์นันดินโยโรดี้เอร์นันเดสและอีคายกูโดกันครับอีกสามตัวกองหน้าครับชั้นด้านลียัตมาเลสแจ็คกิลลิชและเฟอร์รานตอเลสนะครับความน่าจะเป็นของเกมครับสเปอร์ครับฟอร์มในพรีซีซั่นนี่ดีเยี่ยมนะครับด้วยการกวาดชัยสามในสี่นัดหลังครับรวมทั้งเพิ่งเก็บชัยในเกมล่าสุดนะครับและก็ไร้พ่ายครับจากการลงสนามห้าเกมพรีซีซั่นด้วยซะด้วยครับพร้อมแนวรับและรุกนี่กำลังเล่นในทิศทางที่ดีนะครับรวมทั้งเกมเหย้าทำได้ดีเสมอด้วยครับส่วนทางด้านแมนซิตี้ครับฟอร์มในพรีซีซั่นยังเล่นได้ดีมากนะครับด้วยการซิลชัยติดตลอดสามเกมแรกของพรีซีซั่นครับก่อนจะพ่ายเกมล่าสุดในคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับแต่เกมรับและรุกเนี่ยเริ่มกลับมาต่อติดกันแล้วครับส่วนเกมเยือนครับมักทำได้ดีนะครับทำให้แมตช์นี้ครับทางด้านแมนซิตี้เรือใบสีฟ้ายังคงลงเล่นลงตัวมากกว่าครับและมีประสิทธิภาพมากพอที่จะบุกเฉือนเอาชนะไก่เดือยทองไปได้ครับประกอบกับทางด้านโค้ชของสเปอร์ครับเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่อาจจะยังไม่คุ้นชินกับทีมเท่าไหร่ครับ วันนี้น่าจะมีการลองลองทีมในระดับหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นครับแมนซิตี้ที่ใช้ตัวผู้เล่นเก่าๆหลักๆเป็นหลักครับ น่าจะได้เปรียบกับเกมนี้ครับ ผมมองว่าแมนซิตี้ในราคาต่อแค่ครึ่งครบลูกครับ น่าจะมี หนึ่งเม็ดครึ่งหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับอยู่แมนซิตี้ลุ้นได้ครึ่งดีกว่าครับ เราด้วยผลคู่อื่นกันบ้างครับนิวคาสเซิลครับน่าจะเสมอเวสต์แฮมได้ครับที่ หนึ่งหนึ่ง หรือ ศูนย์ศูนย์ ครับ แต่อยู่นิวคาสเซิลมีสิทธิ์พลิกชนะด้วยนะครับ ทางด้านสเปอร์ฟันธงแล้วครับว่าอยู่แมนซิตี้นะครับลุ้นได้ครึ่งหนึ่งครับ วันนี้น่าจะชนะแบบเฉือนๆครับ ส่วนทางด้านบุนเดสลีกาครับไม้ครับน่าโดนไลป์ซิกยิงไป สองศูนย์ เต็มๆคำครับ โคโลนครับน่าจะยันแฮร์ธ่าไม่อยู่ครับแฮร์ธ่าชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับลาลีกาสเปนครับเซลตาบิโก้ครับน่าโดนแอตเลติโกมาดริดอย่างยิงครับสองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาครับน่าชนะเรอัลโซเซดัดเฉือนๆไปที่ สองหนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์ ครับ ได้ครึ่งเดียวครับ เซบีย่าครับน่าชนะราโยบากาโยไปที่ สองศูนย์ ครับ ต้องลุ้นเม็ดสองนะครับเพื่อได้เต็มครับ อาจจะมีสิทธิ์เสียได้แค่ลูกเดียวเสียครึ่งหนึ่งอยู่นะครับเซบีย่าแต่ว่าต้องอยู่เซบีย่าอยู่ดีครับ ทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสครับอองเช่ครับน่าโดนโอลิมปิกมาลียงครับยิงไป หนึ่งศูนย์ ครับขำๆครับแบดครับน่าจะยังเสมอแลนได้ครับที่ หนึ่งหนึ่ง หรือ ศูนย์ศูนย์ ครับแกมงฟุตครับน่าชนะทัวร์ที่ สองศูนย์ ครับรับทับเต็มครับแหลงครับน่าจะโดนมงเปริเย่มายิงครับที่ทีมเยือนมายิงครับที่ หนึ่งศูนย์ นะครับน้องครับน่าจะโดนเม็ดมายิงเหมือนกันที่ สองศูนย์ เลยครับคู่นี้ และลองครับน่าจะโดนแซงเอเตียนมายังเสมอได้ครับที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับและโอลิมปิกมาร์เซย์ครับน่าจะชนะบอกโดแบบเฉือนๆครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับน่าจะได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามทีเด็ดทุบโต๊ะ by Badzboy นะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนครับยังไงก็ฝาก subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามครับถ้าอยากได้ทีเด็ดอย่างนี้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ